บี พี โอ Master Cast Fishing Online Tournament สองพันยี่สิบห้า สำหรับคลิปนี้มาว่ากันด้วยเรื่องของกฎกติกาการร่วมสนุกกันครับ กฎกติกาทั้งหมดมีอยู่ หก ข้อนะครับ ปฏิบัติได้ตามนี้ ข้อที่ หนึ่ง ถ่ายคลิปวิดีโอโดยต้องเห็นตั้งแต่ปลากัดนำปลาขึ้น จนถึงการพูดรายงานตัวและปิดคลิป โดยต้องเป็นคลิปยาวไม่มีการตัดต่อและพยายามให้ปลาอยู่ในคลิปตลอดเวลา หรือว่าง่ายๆในคลิปต้องมีวิธีการตีวัดอัดเยอะประมาณนั้น ข้อที่ สอง สถานที่ตกต้องเป็นแหล่งธรรมชาตินะครับ ไม่ใช่บ่อเช่า หรือว่าบ่อเลี้ยงส่วนตัว ขอเฉพาะการเดินตีและตกปลาข้างทางเท่านั้นนะครับ ห้ามอยู่บนเรือโดยเด็ดขาด ข้อที่ สามพูดรายงานตัวแจ้งชื่อ
นะครับนี่
คันเบ็ดที่ใช้เหยื่อที่ใช้ปลาช่อนตัวที่เท่าไหร่ที่ตกได้
เป็นบอส เอ็กบอสดีโน่นะครับแล้วก็
และต้องโชว์แพ็กเกจเหยื่อที่มีสติกเกอร์
ไปหลีพิติครับด้วยนะ
BPO CUP สองพันยี่สิบห้าด้วยนะครับ
นี่สติกเกอร์อย่าลืมยืนยัน
ข้อที่ สี่สำหรับเหยื่อสามารถใช้รุ่นใดก็ได้นะครับ กับแบรนด์ที่ร่วมในกิจกรรมนี้ ย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะนะหนวดรวบรวมไว้แล้ว ในคลิปต้องมีการโชว์แพ็กเกจที่มีสติกเกอร์กิจกรรม BPO CUP สองพันยี่สิบห้าด้วยนะครับเช่นเราซื้อเหยื่อจากค่ายอามันโดแต่เราจะใช้เหยื่อ
ด้วยนะ สติกเกอร์อย่าลืมยืนยันสติกเกอร์นะครับโอเคครับ เจอกัน
ยู เอส เอ หรือ Thai Street Fishing ในการตกจริงก็ได้นะครับ เพราะว่าทุกแบรนด์เนี่ยอยู่ในกิจกรรมอยู่แล้ว ข้อที่ ห้า โพสต์ผลงานคลิปวิดีโอลงในกลุ่มที่ทางผู้จัดกิจกรรมได้กำหนดไว้ โดยการตัดสินทั้งหมดเนี่ยนะครับจะนับรวมคลิปทั้งหมดที่ผู้เข้าร่วมกิจกรรมทำได้มากที่สุดนั่นเอง และนั่นก็คือกติกาการร่วมสนุกสำหรับกิจกรรม BPO Master Cast Fishing Online Tournament สองพันยี่สิบห้า นะครับ และคลิปต่อไปเดี๋ยวมาติดตามชมว่าอุปกรณ์ต้องใช้อย่างไรกันบ้าง